ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เตรียมต้อนรับเข้าสู่เทศกาลวัน christmas นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาซื้อต้น christmas นะคะที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ ชั้นสี่นะคะทุกคน แล้วก็พาคุณพ่อมากินข้าวด้วย เนื่องจากวันที่เราไปนะคะ เป็นวันที่ห้าธันวา อันนี้ก็คือได้ต้น christmas กลับมาแล้วนะคะ ต้นที่เราซื้อนะคะจะมีขนาดสูงนะคะสี่ฟุตนะคะ แล้วก็เจ้าลูแปงก็เหมือนเดิมนะคะ ถุงกับกล่องมีอยู่แค่นี้นะคะ ชีวิตเขา แล้วก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ จะมีเอ่อคู่มือมาให้นะคะหนึ่งแผ่นแต่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ แต่ว่าดูจากแบบอุปกรณ์ที่ได้มาก็เข้าใจง่ายนะคะ มีสีบอกว่าสีชมพู สีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ แบบประกอบง่ายนะคะ เราก็จะมีตัวฐานยึดสาม สามอันนะคะ เหมือนคล้ายๆน็อตนะคะ ยึดไว้เพื่อให้มันไม่โคลงเคลงนะคะ เจ้าลูแปงก็ควบคุมขั้นตอนตลอดเวลานะคะ คอยดูคอยอยู่ข้างๆตลอด อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ่ามาถึงขั้นตอนนะคะ ก็คือว่าจัดพุ่มให้สวยงามนะคะ คือแบแบเขาเรียกว่าอะไรอะ จัดก้านนะคะ ให้สวยงาม เอ่อในช่วงของด้านล่างนะคะ ก็จะทำให้มันแบบว่าฟูๆหน่อยนะคะ ก็คือว่าทำให้เขาแฉกๆหน่อย ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะ นับจากข้างล่างขึ้นมา แต่ว่าชั้นบนสุดเนี่ยก็จะมีแบบทิศทางของเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าต้องแบบไปทางไหนอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ตกแต่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันช่วงเย็นนะคะ ถ้าเผื่อใครไปซื้อที่เดอะมอลล์ก็แนะนำให้ซื้อมาเลยนะทุกคน ก็คือเราคิดว่าที่เดอะมอลล์เนี่ยมันมันสวยกว่าอะไรกว่า แต่เราไม่เอามาเพราะคิดว่าจะมาซื้อแถวบ้านนะคะ ใครไปซื้อก็แนะนำให้ซื้อมาเลยนะ มันไม่ได้แพงอะไรเลยนะทุกคน แล้วก็สินค้าดีด้วยคุณภาพใหม่นะคะ อ่า ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เจ้าลูแปงอยู่ตรงนู้น <laughs> ควบคุมตลอดนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดสินใจมาซื้อกันที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ ก็คือว่าของเหลือน้อยแล้วทุกคนก็คือได้มาเท่านี้นะคะ แต่ของก็โอเคอยู่ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราแต่งต้น christmas นะคะ เป็นทีม เป็นธีมนะคะ ขอโทษที แดงเขียวนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ไฟสายรุ้งนะคะ เราเลือกเป็นโทนไฟสายรุ้งมานะคะ เรียบร้อยแล้ว และที่เด็ดก็คือว่าเราจะเอาเจ้าลูแปงนะคะ มาแต่งตัวให้เข้าธีมวัน christmas อุ้ย หมวกหล่น หน้าตาก็ไม่ค่อยได้รับความ